นะหลวงตาขึมฮะนะหลวงตาขึมวัตถุมงคลยังมีความเคลื่อนไหวอยู่นะครับนะทั้งพระ ปิดตาทั้งพระสมเด็จนะท่านดูฮะถ้าท่านชอบรุ่นไหนของหลวงตาขึมก็ไปนะไปบูชากันได้นะครับนะหลวงตาขึมถ้ามีรุ่นใหม่ๆออกมาเดี๋ยวเขาคงจะให้เราร่วมในการทำประชาสัมพันธ์นะครับนะ ส่วนนะภาค ตะวันออกนะครับภาคตะวันออกเนี่ยตอนนี้ก็คึกคักยังคึกคักกันอยู่แล้วผมคิดว่าในโอกาสอันใกล้เนี้ยจะคึกคักมากขึ้นเพราะว่านะเริ่มขยับนะสามารถจะนะจัดงานเสกได้อะไรได้บ้างนะครับนะเป็นการภายในเนี่ยก็จัดกันได้อยู่นะครับทีนี้นะ มี การเสกเมื่อไหร่เราจะบอกกล่าวนะครับนะเหรียญหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับรุ่นราชาจักรพรรดิราชาจักรพรรดิเขาบอกว่ายอดใกล้เต็มแล้วนะครับ ของหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปาจีนนะครับ ถ้าใครอยากสั่งจองรุ่นนี้ก็สั่งจองกันได้นะครับนะหลวงปู่บุญมาสายเหนียวปาจีนบุรีนะครับนะปาจีนบุรีนะท่านถ้าท่านไม่อยากตกกระแสนะครับ นะไม่อยากตกกระแส ก็ นะตามกันได้นะครับ อ่ะมาลำเลียงหน่อยนะครับนะพอดีว่า นะมีเรื่องที่บอกนะครับ เอาเรื่องนะ เรื่องนี้หน่อย นะครับ เขาบอกว่า ในอดีตเนี่ยนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลวงปู่แย้ม นะอดีตเจ้าวาดวัดตะเคียนตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นคนที่มีเมตตาต่อสรรพสัตว์นะครับและสัตว์ที่ท่านรักมากก็คือสุนัขนะฮะ ท่านจึงได้ทำตะกรุดคอหมานะครับ นะให้กับ ให้กับหมาทุกตัวนั่นแหละนะทำตะกรุดให้นะฮะแล้วก็แขวนคอ นะเพื่อป้องกันภัยให้หมาที่มันดุและถูกรังแกนะฮะ จริงๆแล้วเรียกว่าตะกรุดผูกคอหมา แต่แล้วคนก็มาแย่งหมาไปบูชากันเองจนหมดสิ้นซึ่งความเมตตาของท่านแบบนี้ไม่ผิดเพราะเป็นการใช้เครื่องรางของขลังไปห้อยคอสัตว์อย่างเช่นในอดีตยุคสงครามก็มีการนำเครื่องรางไปห้อยคอช้างศึกและม้าศึกให้ฮึกเหิมบทขยี้อริราชศัตรูให้แพ้พ่ายนำชัยชนะกลับมา หลังจากหลวงปู่แย้มมรณภาพเนี่ยนะครับศิษย์เอกของท่านก็คือพระครูธรรมธรสงบกิติยาโนหรือพระอาจารย์สงบนะครับอายุหกสิบเอ็ดปีได้รับหน้าที่เจ้าวาดสืบแทน และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบางขุนกลองนะครับนะ อันนี้นะตะกรุดคอหมานะครับหลวงปู่แย้มมาดูหลวงปู่แย้มหน่อยนะท่านนึกภาพหลวงปู่แย้มออกไหม หลวงปู่แย้มเนี่ยผมเคยไปกราบท่านนะ ไปกราบท่านโอ้โหฝ่าจะเข้าถึงตัวท่านเนี่ย นะ บริการบานเลยนะครับนอนเต็มเลยฮะ เต็มกุฏิท่านเลย นะ แล้วเข้าไปเนี่ยต้องเข้าไปในมารยาทดีๆนะฮะเดินลุ่มล่ามเข้าไปโดนกัดนะฮะฝ่าจะเข้าถึงตัวหลวงปู่แย้มได้เนี่ยนะต้องใช้ <laughs> ต้องใช้ความกล้าพอสมควรนะฮะ เนี่ยนะหลวงปู่แย้มสมัยก่อนนะขณะท่านอายุมากแล้วท่านดำน้ำลงไปจาน อักขระนะฮะนี่หลวงปู่แย้มนะหลวงปู่แย้มองค์นี้ฮะวัดตะเคียน ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับหลวงปู่แย้มนี่ฮะ เตรียมนะเตรียม ปลุกเสกวาระแรกที่วัดป่าหนองลม นะ วัตถุมงคลนะหนุมานมหาปราบไพลีหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมพระเกจิสายเหนียวแห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปราจีนบุรีโดยพระอาจารย์ขวัญเมืองทายาทพุทธาคมสายตรงหลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตในวันที่สิบเจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยวัดป่าหนองลมแห่งนี้เป็นแดนธรรมที่หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานศรีสะเกษท่านเคยมาอยู่จำพรรษาในปัจจุบันก็มีรูปเหมือน ของหลวงปู่หมุนองค์ใหญ่
เดือนหน้า
ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยพระอาจารย์ขวัญเมืองได้ชื่อว่าเป็นศิษย์สายตรง
ราคายัง
ของหลวงปู่หมุนที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาพุทธาคมอีกด้วย นะ
ไม่
พระอาจารย์ขวัญเมืองเนี่ย ตอนหลังนี่ท่านท่านดัง มากพอสมควรเพราะว่า
หลวงพ่อ
เป็นทายาทที่สืบพุทธาคมจากหลวงปู่หมุนนะ นะนอกจากนั้นก็ยังมีพระอาจารย์จ่อยนะสององค์นี้นะฮะพระอาจารย์จ่อยอีกองค์หนึ่งแล้วพระอาจารย์ขวัญเนี่ยท่านเคยท่านเคยมาหาผมนะมาหาผมที่สำนักงานแล้วก็มีโอกาสนะร่วมทำประชาสัมพันธ์วัตถุมงคลของท่านมีอยู่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่นไม่ไหม้ไฟ นะเป็นล็อกเก็ตนะรุ่นนั้นเนี่ย รุ่นนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีป้ายนะป้ายอยู่นะป้าย เขาเรียกว่าไวนิลเนี่ยนะอยู่ข้างทางครับ ข้างทางไปติดนะเป็นไวนิลวัตถุมงคลไม่รู้ใครไปติดไว้ นะไม่รู้ใครไปติดไว้ข้างทางปรากฏว่า ไฟไหม้ฮะ ไฟไหม้ป้ายไม่รู้ว่าไหม้ได้ยังไงฮะน่าจะเป็นคนที่สูบบุหรี่แล้วทิ้งก้นบุหรี่ลงไปหรือไงก็ไม่รู้ทำให้ไหม้ตอนนะหญ้าเนี่ยไหม้ไปหมดเลยนะแล้วก็ลามไปติด ไปติดไวนิล นะไปติดไวนิลไหม้ไวนิลทั้งหมดฮะ ไหม้หมดเหลือแต่รูปหลวงปู่หมุนไว้ฮะ นะไฟเนี่ยนะไฟเนี่ยไหม้หมดเลยแต่วนวนรูปหลวงปู่หมุนไว้ไม่ไหม้ครับเหลือแต่รูปหลวงปู่หมุนไม่ไหม้ฮะ นะพนักงานดับเพลิงก็มาดับ แล้วก็เห็นโอ้โหนะหลายคนก็ทึ่งว่าเอ๊ะทำไมนะทุกนะในในไวนิลไหม้หมดเหลือแต่หลวงปู่หมุนที่ไม่ไหม้เขาก็เลยเอากลับไปที่วัดป่าหนองหล่มนะฮะ แล้วก็มีวัตถุมงคลออกมาคือรุ่นไม่ไหม้ไฟ นะไม่ไหม้ไฟเป็นล็อกเก็ตนะครับนำรูปนั้นเนี่ยมาทำล็อกเก็ตเป็นรุ่นไม่ไหม้ไฟนะหลวงปู่หมุนเนี่ยผมมาพูดให้ฟังนะครับหลวงปู่หมุนนะหลวงปู่หมุนก็เดี๋ยวเขาจะนำวัตถุมงคลของ นะหลวงปู่บุญมานะครับหนุมานมหาป่าไพลีเนี่ยไปเสกที่วัดป่าหนองหล่ม เป็นสายของหลวงปู่หมุนนะครับแล้ววันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับจะมีการจัดพิธีสืบชะตาในแบบฉบับโบราณร้านนาไทยถวายหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับนะหลวงปู่นิ่มโชติธรรมโมนะครับ นะ นะหลวงปู่นิ่มนะครับ ก็ถวายหลวงปู่นิ่มนะครับนะ เป็นสิริมงคลนะครับในช่วงบ่ายจะเป็นการทอดนะทอดพระป่าสามัคคีและพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ นะ แล้วก็จะมีมีกองบุญนะฮะนะมีกองบุญพระป่านะวัดพุทธมงคลจัดสร้างวัตถุมงคลถวายเนี่ยนะครับโดยวัตถุมงคลที่เข้าร่วมพิธีนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสองรุ่นนะรุ่นแรกก็คือเหรียญนั่งพานรุ่นแรกแล้วก็มี นะ เหรียญนั่งพานรุ่นแรกเนี่ย รุ่นรวยเงินล้านแล้วก็มีเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์ลายกนกสร้างบารมีมีเกจิอาจารย์นะนั่งปกห้ารูปนะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก นะ ทั้งนี้เนี่ยทางวัดพุทธมงคลจะจัดงานแบบระบบปิดนะครับระบบปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดทางวัดจึงของงดการเดินทางมาร่วมพิธีที่วัดหากไม่จำเป็นหรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในพิธีวัตถุมงคลสามารถรับวัตถุมงคลได้ที่วัดตามหลังนะครับ นะหลังจากจัดงานแล้วก็รับวัตถุมงคลได้ที่หลังหรือทำการส่งให้ ไปที่หลังนะฮะส่วนรายการร่วมบุญพิเศษเพื่อใช้ใน นะในพิธีเนี่ย นะพิธีสืบชะตา ทางเฟซพญาปูหนีบทรัพย์จะเปิดให้ร่วมบุญแบบออนไลน์นะฮะ แล้วนะแย้มนิดหนึ่งนะเขาประสานมาแล้วจะให้ Kampeenews ไปถ่ายทอดสดนะครับผมอาจจะไปที่งานนะนำ นำบรรยากาศมาฝากแฟนรายการนะครับในวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะอาจจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ถ่ายทอดสดมาให้ท่านได้ติดตามรับชมกันนะครับนะมาดูหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงหนุมานมหาปราบยังไม่ได้ให้ดูรูปเลยนะฮะเอาดูรูปกันหน่อยหนุมานมหาปราบนะครับนี่หนุมานมหาปราบของหลวงปู่บุญมานะครับที่จะไปเสกที่วัดป่าหนองหล่มนะครับแล้วก็ แล้วก็หลวงปู่นิ่มฮะนะหลวงปู่นิ่มนะหลวงปู่นิ่มนี่นะหลวงปู่นิ่มเหรียญนะครับนะจองกันหรือยังถ้ายังไม่จองก็จองกันซะนะครับนะหลวงปู่นิ่มแล้วก็มีนะวันนี้เราไล่เลียงนะไล่เลียงวัตถุมงคลกันหน่อยนะครับ มีเหรียญนั่งพานรุ่นแรก นะชื่อรุ่นจะคล้ายๆกันนะฮะ รวยพันล้านครับของพระอาจารย์กำพลหรือพระอาจารย์น็อต พระอาจารย์น็อตนี่เป็น เป็นเกจิขึ้นลูกใหม่ฮะ ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาแห่งวัดตึกฮิรัน นะฮิรันลาดอยู่ที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีฮะ เททองหล่อหลอม นะมวลสารไปแล้วเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้า มากมายสุดยอดมวลสารหล่อหลอมเป็นแท่งแล้วนำมารีดเป็นแผ่นเสร็จแล้วนำมาปั๊มเป็นเหรียญเหรียญชนวนเป็นอีกหนึ่งเนื้อที่ใส่ถุงซีลทึบไว้ให้ได้ลุ้นพร้อมกับเนื้อฝาบาทเนื้อทองแดงรวมกันปั๊มแค่ ห้าพัน เหรียญฮะทำบุญลุ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือยกลังร้อยลุ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยกลังแถมเนื้อเงินลงยาลายธงชาติอีกหนึ่งเหรียญแถมใน หนึ่งลังจะมีหน้ากากทองคำให้ลุ้นอีกหนึ่งเหรียญฮะ ของดีขนาดนี้ไม่ควรพลาดนะครับปิดจองสามสิบกันยายนรับพระเดือนพฤศจิกายนฮะ ของพระอาจารย์น็อตนะครับนะเหรียญ นั่งพานรุ่นแรกศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับรวยพันล้านนะมาดูหน่อยฮะมาดูหน่อยนี่อาจารย์น็อตนะฮะ ก็มีการจาน นะจานอักขระลงบนชนวนมวลสารนะครับเหรียญก็สวยงามนะอาจารย์น็อตเกจิราชบุรีนะครับ นะเกจิราชบุรีนะครับอ่ะมาไล่เรียงกันต่อนะครับนะมีเสียงชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบกันเข้ามามากเลยนะครับบอกว่าเหรียญรุ่นนี้สวยมากเหรียญหลวงปู่เขียวหลังพญาครุฑแล้วก็หน้าพานแล้วพญาครุฑเนี่ยปั๊มเต็มองค์ใหญ่เล็กรุ่นเพชรทักษิณ หลวงปู่เขียวพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดห้วยเงาะจังหวัดปาจีเอ่อจังหวัดปัตตานีนะผมไปติดปาจีนอีกแล้ว <laughs> พูดถึงหลวงปู่บุญมานี่นะครับนะปัตตานีฮะ วัตถุประสงค์เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์นะ เสนาสนะภายในวัดห้วยเงาะนะครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกครั้งแรกจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับครั้งที่สองกำหนดจัดขึ้น หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจสั่งจองได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะครับอ่ะมาดูหน่อยนะมาดูหน่อยนะท่านไม่มีตกกระแสเราอยู่กับผมอ่ะอ่ะนี่ พ่อท่านเขียวฮะนะเหรียญแล้วก็ครุฑนะเนี่ยนะมีเหรียญหลังครุฑแล้วก็มีครุฑด้วยนะรุ่นนี้นะครับนี่มีหน้าพานด้วย นะมีหน้าพานด้วย นะอ้าว มาปิดท้ายกันหน่อยฮะนะปิดท้ายเรื่องนี้หน่อย นะครับสำหรับนะ สำหรับเรื่องนี้ที่เราจะคุยกันนะฮะ เรามีภาพวัตถุเอ่อมีภาพความเป็นมงคลของพระเกจิมาแรงที่สุดตอนนี้นะครับหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนหรือทานทหารจังหวัดนครสวรรค์พระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในกิจของสงฆ์แม้ท่านจะชราภาพมากถึงร้อยปีแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ว่างเว้นในการออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมมาดูภาพนี้ นะดูภาพนี้แล้วท่านจะนึกถึง นะหลวงพ่อพัฒน์ นี่ครับ นะท่านนั่งรถแบบนี้ออกบิณฑบาตนะก่อนหน้านั้นนะ นะก่อนหน้านั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยนะท่านชราภาพอายุร้อยเนี่ยท่านนั่งอย่างเนี้ยท่านคิดดูอะ นั่งแบบเนี้ย ท่านลองนั่งดูแล้วกันนะผมเนี่ย อายุใกล้หกสิบเนี่ยนะครับนั่งแบบนี้ก็นั่งไม่ได้ฮะ นะมันมันเหน็บมันกินนะนะเหน็บมันกินแล้วนั่งแล้วยืดขาไม่ได้นะแต่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ท่านต้องนั่งแบบเนี้ยออกบิณฑบาตฮะเพราะว่าอายุมากแล้วนะบางคนบอกทำไมไม่เดินเล่า นะอายุท่านมากแล้วคุณต้องเข้าใจนะครับอายุนะอายุร้อยหนึ่งแล้วอะนะปกติเนี่ยพระเดี๋ยวนี้อายุน้อยๆก็ยังไม่ค่อยได้ออกบิณฑบาตเลยแต่ท่านออกบิณนะครับ ท่านบิณฑบาตตลอดนะจนอายุร้อยแล้วท่านก็ยังบินอยู่แต่ท่านนะให้ลูกศิษย์นะขับรถให้ท่านเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยนะท่านออกบิณฑบาตด้วยนะ นะรถรถกอล์ฟพระราชทานฮะ นะก็ ก็ รถกอล์ฟเป็นรถไฟฟ้านะการนั่งการอะไรก็จะจะสบายมากขึ้นนะฮะ โดยเฉพาะท่านอายุมากแล้วเนี่ยนะครับนะก็นั่งสบายมากขึ้นแล้วก็ได้โปรดญาติโยมตลอดนะเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยท่านก็คุ้นชินมาตั้งแต่ตั้งแต่ท่าน นะท่านบวชนะนะคุ้นชินกับชาวบ้านมาตลอดนะครับเนี่ยฮะ นะหลวงพ่อพัฒน์นะ แล้วท่านจะเห็นคลิปวิดีโอนะที่ ที่เขามีเรื่องดราม่ากันท่านเห็นนะท่านคงเห็นแล้วนะนะคนที่เขาเอาเหรียญนะ นะเอาเหรียญไปแขวนคอสุนัข โอ้โห นะสองทางจริงๆนะกลายเป็นเป็นเป็นประเด็นสองทางจริงๆนะคนที่นะคนที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่ชื่นชอบนะไม่ชื่นชอบเกจิไม่ชื่นชอบพระไม่ชื่นชอบศาสนาเขาก็ใส่กันเละเหมือนกัน เขาก็ด่ากันเละเหมือนกัน นะส่วนคนที่อยู่ฝั่งที่เป็นลูกศิษย์อะไรเนี่ยเขาก็เขาก็ ไม่เห็นดีด้วยที่คุณมาทำลักษณะอย่างนี้นะครับ นะ บางคนที่เขาเขาไอ้นั่นเขาก็บอกว่านะไม่มีเหตุผลนะทำไมนะทำไมเหรียญจะไปแขวนไม่ได้นะทำไมจะไปใส่ไม่ได้ นะ คือคือบางทีเนี่ยนะครับนะมันอยู่ที่นะมันอยู่ที่ความเหมาะสมฮะ ความเหมาะสมที่เกิดขึ้นนะฮะ การที่จะทำอย่างนี้เนี่ยนะมันไม่มันไม่ถูกต้องแล้วบางคนเนี่ยนะบางคนถึงขนาดบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำนู่นทำนี่นะผมบอกว่าคุณอย่าทำเลย นะคุณอย่าทำเลยแต่พอเขาไปดูนะฮะเขาไปดูไอ้พวกที่มาระบายที่เขียนอะไรแบบเนี้ยกลายเป็นพวกอวตารนะฮะคือมันไม่มีตัวตนที่แท้จริงแต่ว่ามันเอานะมาเขียนพิมพ์แล้วก็ด่าฮะ นะมาด่า นะอย่างเนี้ยจริงๆเนี่ย หลวงพ่อพัฒน์หรือหลวงพ่อรวยเนี่ยนะครับท่านเป็นพระเมตตาทั้งสองรูปแหละ หลวงพ่อรวยก็เป็นพระเมตตาผมเชื่อว่าประเด็นพวกเนี้ย พระท่านท่านให้อภัยอยู่แล้ว ท่านให้อภัยแต่ว่าลูกศิษย์ที่เขาเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยเขามีความรู้สึกไง